อันนมัตถุ รัตนตยัสสะ ขอความนอบน้อม ของข้าพเจ้าจงมีต่อพระรัตนตรัยซึ่งเป็นที่เคารพสักการะอย่างสูงสุด ของ มนุษย์และเทวดาทั้งหลายนะฮะ เจริญพรญาติโยมนะนั่งตามสบายนะ พอดีท่านอาจารย์มหาสุพลท่าน เพลียสักหน่อยนะไปรับวัคซีน แล้วก็พอดีวันนี้เป็นวัน คืนสุดท้ายแล้วเนาะ แต่มาก็อยากจะให้เราได้ สงบ เยอะๆนะได้ภาวนาเยอะๆนะก็ ให้เราได้มีเวลาตั้งแต่ สวดมนต์เสร็จนะแล้วก็ท้ายๆชั่วโมง ก็จะมากล่าวธรรมะนะเกี่ยวกับนัยยะแห่งการปฏิบัติ ให้ฟังนะฮะ นะก็จะอาศัยคำถาม นะที่ญาติโยม นะสอบถามมาเกี่ยวกับเรื่องของการปฏิบัตินะฮะ นะคุณโยม นะได้ถามมาว่าสมถะและวิปัสสนาเนี่ย มีความเกี่ยวข้องกันและสำคัญอย่างไร นะ และตามปกติเราต้องปฏิบัติทั้งสองอย่างไหม หรือว่าแค่อย่างใดอย่างหนึ่งนะฮะ ก็จะตอบพร้อมกันไปเลยนะฮะ สมถะและวิปัสสนามีความสำคัญมากคุณโยม นะ และจะต้องปฏิบัติ นะไปทั้งสองอย่างนั่นแหละนะ นะ ทั้งสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานนั่นแหละนะฮะ แต่ว่าอย่างไรล่ะนะเรามาทำความเข้าใจนิดหนึ่งนะฮะ นะ สมถกรรมฐานก็สำคัญวิปัสสนากรรมฐานก็สำคัญนะฮะ ซึ่งเราจะต้องปฏิบัติบนหลักแห่งศีล นะก็คือจตุปาริสุทธิศีลสี่นะอย่างถูกต้องด้วยนะฮะ นะไม่ใช่แค่ศีลห้าศีลแปดแค่นั้นนะ นะ จะต้องเป็นไปกับจตุปาริสุทธิศีลด้วยนะฮะ นะมีศีลห้าศีลแปด นะแล้วก็อาชีวปริสุทธิศีลนะ ปัจจยสนิสิตศีลนะฮะปฏิโมกขสังวรศีลพวกนี้นะฮะ อินทรีย์สังวรศีลพวกนี้นะฮะ ศีล สมาธิ ปัญญานั่นเองนะเป็นหลักสำคัญนะฮะ ฉะนั้นนะสมถกรรมฐาน วิปัสสนากรรมฐานนะจะต้อง เป็นไปด้วยกันอย่างแน่นอน นะ อย่างเมื่อคืนพระอาจารย์ได้เล่าให้ฟังนะในบุคคลสี่กลุ่มนะ ว่าบางกลุ่มบางท่านจำเป็นจะต้องใช้สมาธิ ถึงขั้นฌานนะฮะฌานแล้วก็ออกจากฌาน นะใช้ฌานเป็นบาทฐาน เมื่อถึงฌานสมาธิ ที่เป็นขั้นของอุปอัปปนาสมาธิ นะแล้วเราก็ใช้ นะ เป็นบาทฐานในการยกขึ้นสู่วิปัสสนาต่อไปนะเพื่อความรู้แจ้งตามความเป็นจริง นะหรือบางกลุ่มไม่ถึงฌานสมาธิ ไม่ถึงอัปปนาสมาธิแต่ว่าเอาแค่อุปจารสมาธินะ นะก็จะใช้ อุปจาระเท่านั้น แล้วก็ นะออกจากอุปจาระนะปฏิบัติถึงวิแล้วก็ปฏิบัติวิปัสสนาต่อไปนะฮะ กลุ่มที่เป็นฌานสมาธิ ก็ดีหรือว่า นะอุปจารสมาธิก็ดีกลุ่มนี้เรียกว่าใช้สมถะเป็นฐานนะฮะ อีกกลุ่มหนึ่ง นะ ไม่ถึงฌานสมาธิ ไม่ถึงอุปจารสมาธิแต่เอาแค่คณิกะสมาธิ นะใช้แค่คณิกะสมาธิ เราก็เจริญวิปัสสนาไปเลย นะฮะกลุ่มนี้เรียกว่าสุขวิปัสสก นะ ถึงจะเจริญวิปัสสนาไปเลยทีเดียวแต่ก็ยังต้องใช้สมาธิอยู่ แต่เป็นแค่คณิกะสมาธิคุณโยม เป็นแค่คณิกะสมาธิคือสมาธิเล็กๆน้อยๆ นะแล้วก็ นะมีกำลังนะถึงจะพอเล็กๆน้อยๆแต่ก็มีกำลังนะฮะ มีกำลัง นะ อุปจาระ สมา สมาธิมีอยู่สี่ระดับด้วยกันหนึ่งปริกรรมสมาธิสองคณิกะสมาธิ คณิกะสมาธิอุปจารสมาธิแล้วก็ อัปปนาสมาธินะคณิกะสมาธิอุปจารสมาธิแล้วก็อัปปนาสมาธิ นะเนี่ยมีอยู่สามระดับนะสามระดับด้วยกัน นะ นะ งั้นบุคคลที่อบรม สมาธิได้ดีจนถึงขั้น อัปปนาสมาธิ แล้วก็ถอยออกมา เขาจะได้คณิกะสมาธิที่มีคุณภาพ หรือบุคคลที่ นะ เข้าสู่อุปจารสมาธิไม่ถึงฌานนะเข้าสู่อุปจารสมาธิแล้วถอยออกมาที่คณิกะสมาธิ เขาจะได้คณิกะสมาธิที่มีคุณภาพเหมือนกัน มีคุณภาพอย่างไร มีคุณภาพที่สามารถกำจัดนิวรณ์ได้ นะฮะ สมาธิที่กำจัดนิวรณ์ได้ จะเป็นเหตุทำให้ นะ สามารถที่จะ ปัญญาสามารถที่จะขึ้นมาพิจารณาสภาพนามรูปตามความเป็นจริงได้ โดยไม่ยากไม่ลำบาก นะ นะฉะนั้นนะอัปปนาสมาธิก็ดีอุปจารสมาธิก็ดีจึงเป็นสมาธิที่มีบทบาทสำคัญมาก ที่จะเป็นตัวอบรมคณิกะสมาธิให้มีกำลังนะ สุดท้ายเราต้องถอยออกมาอยู่ที่คณิกะสมาธิ แล้วเจริญวิปัสสนาต่อไป จะได้คณิกะสมาธิที่มีกำลัง นะอันนี้ก็เป็นส่วนสำคัญเพราะฉะนั้นบุคคลที่ทำ วิปัสสนาญาณิก นะเราก็จะใช้คณิกสมาธินั่นเองนะฮะฉะนั้นอย่างไรก็ตามนะฮะ สมถะและวิปัสสนาหรือว่าสมาธิวิปัสสนาจึงต้องต้องไปด้วยกันอย่างนี้ นะฮะต้องไปด้วยกันอย่างนี้เมื่อไหร่ที่เราอบรมนะสมถกรรมฐานก็ดีวิปัสสนากรรมฐานก็ดีนะ ศีลจะต้องมีเป็นพื้นฐานแน่นอนห่างไกลกันไม่ได้นะศีลสมาธิปัญญา เป็นสิกขาที่จะต้องเจริญนะฮะเกี่ยวข้องโดยความเป็นสิกขาก็ได้เกี่ยวข้องโดยความเป็นเอกายนะมัคโคนะทางสายกลางคือศีลสมาธิปัญญานี้ก็ได้ นะฮะ นะ เรื่องนี้นะหลวงปู่ชาท่านอุปมาไว้ดีมากนะฮะในความเกี่ยวข้องกันของศีลสมาธิแล้วก็วิปัสสนาหรือว่าศีลสมาธิปัญญาก็เรียกเหมือนกัน นะหลวงปู่ชาอุปมาว่ามันขาดกันไม่ได้ ของพวกนี้ คือพระพุทธเจ้าก็ตรัสแล้วว่ามันขาดกันไม่ได้มันต้องไปพร้อมกัน ยิ่งในมรรคจิตที่มันเกิดขึ้นนะฮะตอนนี้เขาประหารกิเลส มรรคทั้งสามประชุมกัน นะฮะก็คือศีลสมาธิปัญญานี่แหละประชุมกันพร้อม จึงจะสามารถประหารกิเลสได้นะฮะ หลวงปู่ชาอุปมาว่า เหมือนกับเราจับมีดพระโต้นะมีดมีดมีดโต้ใหญ่ๆนะ ข้างหนึ่งเป็นคมใช่ไหม อีกด้านหนึ่งเป็นสันมีด นะแล้วก็ด้ามมีด นะเราจะต้องจับที่ด้ามมีด นะ แล้วก็ยกขึ้นพร้อมๆกันทั้งหมดเลย ทั้งด้ามมีดก็ต้องยกขึ้น คมมีดก็ต้องยกขึ้นสันมีดก็ต้องยกขึ้น แล้วจึงฟันลงนะ ฟันลงที่ไม้หรือว่าฟันลงที่วัตถุอย่างใดอย่างหนึ่ง ถ้าฟันลงด้วยกำลังที่พอเหมาะนะในสามอย่างนี้พร้อมกันนี่ เชือกก็ขาดไม้ก็ขาดได้ ฉันใด มรรคจิตเวลาเขาประชุมกัน ศีลสมาธิปัญญาเกิดขึ้นพร้อมกัน บริบูรณ์ ก็ย่อมฟาดฟันกิเลสน้อยใหญ่ได้ นะให้ขาดสะบั้นเพราะฉะนั้น นะฮะ ศีลสมาธิปัญญาหรือว่าศีล สมถะวิปัสสนา จึงจะต้องไปพร้อมกันอย่างนี้นะฮะ นะ แต่จะถึงฌานหรือไม่ถึงฌานจะถึงแค่อุปจาระก็อีกเรื่องหนึ่งนะฮะ อันต่อมานะฮะ และคนที่เจริญสมถะนี้สามารถที่จะเจริญวิปัสสนาได้ไหมได้นะฮะข้อสุดท้ายนี่ได้นะครับ อันต่อมานะฮะ เรียนถามพระอาจารย์การที่จะรักษาแสง ในเวลาที่เรากลับไปอยู่ที่บ้านแล้วจะมีวิธีการรักษาอย่างไรนะฮะ สำหรับบุคคลที่มีแสงเกิดขึ้นบ้างเลยเนาะ อืม คนที่มีนะแสงนิมิต นะเกิดขึ้น นะเมื่อเราตรวจสอบหรือว่าครูบาอาจารย์ตรวจสอบให้เราได้ว่า นะเป็นสมาเป็นนิมิตแท้นะฮะ นะได้รับคำยืนยันชัดเจนว่าเป็นนิมิตแท้แน่นอนหรือว่าเราพิจารณา นะด้วยความรู้ที่ถูกต้องว่าเป็นนิมิตแท้อย่างแน่นอน ประการที่หนึ่งคุณโยมให้เราเชื่อมั่นได้เลยนะว่าเราเป็นคนมีอัธยาศัย เรื่องของการ ทำสมาธิอย่างแน่นอนนะฮะ นะเพราะมันไม่ใช่จะเกิดขึ้นได้ง่ายๆนะฮะ นะ ประการที่สาม ประการที่สองก็คือ นะ นิมิตนี้ เป็นเครื่องหมายให้รู้ว่า ขณะนั้นเราใส่ใจถูกต้อง นะเรามีสติที่บริสุทธิ์ นะ จึงเกิดภาวะแห่งปัญญา นะแสงที่เกิดขึ้นเป็นลักษณะแสงแห่งปัญญานะคุณโยมนะฮะเกิดขึ้นด้วยอาการแตกต่างกันไป สีเหลืองสีขาวสีแดงสีทอง นะหรือว่าสีรุ้งหรือว่าฉัพพรรณรังสีปุยเมฆปุยนุ่นปุยฝ้าย นะฮะเป็นควันหมอกนะก็แล้วแต่นะฮะเป็นล้อเกวียนเป็นเส้นด้าย นะเป็น วงกลมสี่เหลี่ยมก็ได้เหมือนกันเป็นดอกบัวก็ได้เหมือนกันเป็นสร้อยสังวาลพวกนี้ก็ได้เหมือนกัน แตกต่างกันไปด้วยอำนาจแห่งสัญญานะฮะ นะฉะนั้น ถ้าเขาเกิดขึ้นมันเป็นเครื่องหมายที่ดี ว่าเราควรที่จะนะ พัฒนาเขาต่อไป นะฮะ พอเขาเกิดขึ้นแล้วมันก็หายนะไม่นานก็หายระยะใหม่ๆเนี่ย ทำไงดีล่ะก็ตั้งสติไว้ที่ลมหายใจตรงนี้ต่อไปบริเวณปลายจมูกตรงนี้เนี่ย นะ นิมิตลมจึงเป็นนิมิตที่สำคัญที่สุด นะฮะที่เราตั้งไว้บริเวณริมฝีปากด้านบนที่นี่เนี่ย นะ ถ้าเรารักษาที่นี่ไว้ดีเดี๋ยวแสงเข้ามาเอง นิมิตเหล่านั้นเขาจะเกิดขึ้นเองมาเอง นะฮะ ขอให้เรารักษาที่บริเวณริมฝีปากด้านบนหรือโพรงจมูกนี้ไว้ให้ดีให้เป็นธรรมดาเป็นธรรมชาติผ่อนคลายที่สุด นะสบายสบายนี่แหละคุณโยมนะฮะ นะอย่าไปอยากได้นะบางคนเห็นแล้วก็คืออยากเห็นอีกถ้าความอยากได้เข้าไปผสมหน่อยนี่ไม่ได้เลยคุณโยมจิตเศร้าหมองจิตมัวหมอง นะมีธุลีเข้ามาปิดกั้น นะเขาจะไม่ปรากฏเลยนะฮะหรือถ้าจะปรากฏก็จะเป็นความปรากฏของนิมิตที่เป็นโทษนะฮะคือมัวหมองเศร้าหมองไปไม่แจ่มใส นะฮะเพราะนั้นอย่าไปอยากได้ อืมอย่าไปอยากได้ นะทำยังไงถ้าไปถึงบ้าน ตั้งสติไว้ที่ลมหายใจเข้าออก ต่อไปคุณโยมทำต่อไป นะ แล้วการพัฒนานิมิตตรงนี้เป็นเรื่องที่สำคัญนะฮะ ทำไมอาจารย์จึงบอกว่ามันสำคัญมากนะฮะในการที่จะพัฒนาถึงไปถึงตรงนี้ โยมนะฮะ ในวิสุทธิมรรคท่านพูดไว้ชัดมากว่าบุคคลที่ปรารถนาความพ้นทุกข์ที่จะถึงพระนิพพานได้ในชาตินี้ คุณจะต้องประกอบด้วยเหตุที่บริบูรณ์ นะฮะวิสุทธิมรรคนะว่ากล่าวไว้ชัดเจนมากว่าสีเลปฏิทายะนาโรสปัญโย จิตตังปัญญัญจะภาวยัง อาตาปีนิปโกภิกขุโซอิมังวิชตเยชตัง บุคคลจะพึงถางรกชัดคือกิเลสตัณหาน้อยใหญ่เหล่านี้ได้ นะฮะ จะต้องประกอบไปด้วยองคุณต่อไปนี้ หนึ่งสีเลนะ ประกอบด้วยศีล ก็คือจตุปริสุทธิศีลสี่ ที่ว่าไปแล้ว สีเลนะปฏิทายะนะโรสปัญโยเป็นบุคคลที่ถึงพร้อมด้วยปัญญา คือปฏิสนธิด้วยเหตุสาม ติเหตุกับบุคคลมาตั้งแต่เกิด นะฮะ ไอ้ตรงติเหตุกับบุคคลนี่แหละคือบุคคลที่ประกอบไปด้วยอโลภะอโทสะอโมหะ นะเป็นบุคคลที่เกิดมาตั้งแต่นั้นเลยนะคุณโยม มีปัญญามาตั้งแต่เกิด เราเรียกว่าติเหตุกับบุคคล เป็นคนที่ยิ่งด้วยความไม่โลภ ยิ่งด้วยความไม่โกรธ ยิ่งด้วยความไม่ลุ่มหลงอโมหะแปลว่าปัญญาความไม่ลุ่มหลงนี่ นะเพราะนั้น ติเหตุกับบุคคล มีอะไรเป็นเครื่องยืนยัน นะ บุคคล ที่ปฏิบัติจนกระทั่งเข้าสู่ปฐมฌานได้ การันตีได้เลยว่าคุณเป็นติเหตุกับบุคคลอย่างแน่นอน นะฮะ เพราะถ้าไม่มีปัญญาไม่สามารถที่จะเข้าถึงฌานได้ นะ จะต้องปฏิบัติสมาธิจนถึงฌาน ถ้าถึงฌานได้คุณสบายใจได้เลยว่าคุณคือติเหตุกับบุคคลที่สามารถที่จะเจริญวิปัสสนาต่อไปให้บรรลุธรรมในชาตินี้ได้ นะฮะ ในชาติปัจจุบันนี้ได้ ให้ขวนขวายต่อไปเลย มันจะมีกำลังใจขึ้นมาอย่างมากถ้าคุณค้นพบ ว่าคุณคือติเหตุกับบุคคลอย่างแน่นอน นะฮะเพราะฉะนั้นตั้งแต่ปฐมฌานขึ้นไปจึงเป็นเครื่องการันตี รับรองว่าเป็นติเหตุกับบุคคล นะฮะ แต่ถ้าคุณไม่ทำฌานล่ะ คุณจะต้องทำสมาธิอย่างน้อยๆอุปจารสมาธิแล้วออกจากอุปจารสมาธิมาที่คณิกะสมาธิแล้วปฏิบัติ วิปัสสนาต่อไปตามลำดับตามลำดับ จนกระทั่งข้ามพ้นสังขารุเปกขาญาณได้ นะฮะ บุคคลที่ปฏิบัตินะ วิปัสสนามาอย่างถูกต้องนะฮะ และเป็นติเหตุกับบุคคลคือเกิดมาด้วยปัญญานะหนาแน่นไปด้วยปัญญา นะฮะหนาแน่นไปด้วยความไม่โลภ หนาแน่นไปด้วยความไม่โกรธ และหนาแน่นไปด้วยปัญญา ถ้าปฏิบัติวิปัสสนาอย่างถูกต้องคุณจะข้ามพ้นสังขารุเปกขาญาณได้ เมื่อสังขารุเปกขาญาณเกิดขึ้นต่อไปอะไรเกิดขึ้นโอ้โหคุณโยม มีโอกาสมรรคผล อย่างนั้นนะ นั่นแหละคุณโยม มันจึงเป็นตัวชี้วัดที่สำคัญมาก นะความเป็นติเหตุกับบุคคลนี่ ถ้าเป็นทวิเหตุกับบุคคลล่ะ หนึ่งฌานก็ไม่ได้แน่นอน ไม่ถึง สองไม่สามารถข้ามพ้นสังขารุเปกขาญาณได้แน่นอน นะฮะ เพราะนั้นคนที่มีแสงสว่างมีนิมิตที่อาจารย์บอกนะมันจึงเป็นสิ่งที่คุณจะต้องหาครูบาอาจารย์ และ ใส่ใจที่จะพัฒนาต่อไป นะฮะ ทำไมอาตมาถึงรับลูกศิษย์สามปีต่อหนึ่งครั้ง ก็เพราะเหตุนี้แหละคุณโยม ทันทีที่ลูกศิษย์เข้ามาแต่ละคนคือเขามีนิมิตมาแล้ว คุณจะต้องใส่ใจอย่างต่อเนื่องและให้เวลาในการอบรมบ่มเพาะ นะที่จะประคับประคองรักษาจนเข้าสู่ ความเป็นเอกคตาได้ นะฮะ ถ้าเราไม่ใส่ใจไม่ปฏิบัติอย่างต่อเนื่องในการที่จะเข้าถึงสภาวะตรงนั้นได้ นะคุณจะเสียเวลามาอีกไม่รู้กี่ภพกี่ชาติ กว่าที่จิตของคุณจะเชื่อมั่นได้ในความเป็นติเหตุกับบุคคล นะฮะ ฉะนั้น อาตมาจึง สามปีนี้ที่จะปฏิบัติต่อเนื่องเป็นอย่างน้อยนะ เป็นอย่างน้อยนะ แต่พออาตมาเคี่ยวเข็นเสร็จเคี่ยวเข็นเสร็จนะฮะแรกๆโอ้ท้อแท้มากคุณโยม นะเอ๊ะเมื่อก่อนมันเคยเกิดแต่ตอนนี้มันไม่ไม่เกิดไม่ได้อะไรปัญหาต่างๆเข้ามาเยอะแยะ ในระหว่างการปฏิบัติ สองปีทำไมมันยังเข้าไม่ได้บางคนท้อเลยนะฮะ โชคดีปีที่สามนะมันตั้งมั่นมันแข็งแรงได้โอ้โหก้มกราบอาตมา สุดหัวสุดเกล้า เข้าใจมากว่ามันเป็นยังไง นะไอเอกคตาที่ว่านี่นะการพิจารณา มันเป็นยังไงองค์ฌานทั้งห้า เห็นความแตกต่างกันระหว่างความไม่ได้กับความได้ พอมาถึงตรงนี้เขาบอกว่าอาจารย์สามปีไม่พอ ผมจะอยู่กับอาจารย์ตลอดไป มันจะฟ้องของมันเองในใจเนี่ย ว่าอะไรคือคุณอะไรไม่ไม่ใช่คุณอะไรคือสาระไม่ใช่สาระอะไรเป็นประโยชน์อะไรไม่ใช่ประโยชน์ มันจะเห็นขึ้นมาชัดมาก นะของความเป็นติหิตุกับบุคคลเนี่ย คือณโรสปัญโยความถึงพร้อมด้วยความเป็นติเหตุกับบุคคล นะฮะนระแปลว่าบุคคลหรือว่าคนก็ได้ นะ สีเลนะปฏิฐายะนะโรสปัญโย จิตตัง นะ จิตตัง คือจิตที่มีการภาวนาอย่างตั้งมั่นนะจิตจังปัญญัญจะภาวยัง นะ ต่อมาอาตาปี นะถึงพร้อมถึงพร้อมด้วยความเพียร ความพยายาม นะฮะ อาตาปี คือบุคคลที่มีความเพียรเป็นไปพร้อมนะ ในสมปทานสี่ นะ นะเพียรเพื่อละอกุศลเพียรเพื่อเจริญกุศลเพียรเพื่อรักษากุศลที่เกิดขึ้นแล้วไม่ให้เสื่อมเพียรเพื่อ อะไรล่ะนะไม่ให้อกุศลเกิดขึ้นอย่างนี้ นะนี่คืออาตาปีนะ เป็นความเพียรในสมปทาน อาตาปีนิปโกภิกขุโซอีมังอ่าอ่า สีเลนะปฏิฐายนะโรสปัญโยจิตตังปัญญัญจะภาวายังอาตาปีนิปโกภิกขุนิปโกคือปัญญานะเป็นผู้ที่มีปัญญานิปโกภิกขุเป็นภิกษุที่มีปัญญานะหรือเป็นผู้มีปัญญา เป็นผู้มีปัญญาภิกขุตัวนี้แปลว่าผู้เห็นภัยในวัฏฏะคุณโยม ไม่ใช่หมายถึงว่าจะเป็นภิกษุสามเณรอย่างนี้ไม่ใช่แค่นี้นะ แต่ว่านิปโกภิกขุเป็นผู้ที่มีปัญญา เห็นภัยในวัฏฏะ ภิกขุตัวนี้หมายถึงว่าบุคคลผู้เห็นภัย ก็ได้ ภิกขุแปลว่าผู้ขอก็ได้แต่ในความหมายนี้หมายถึงว่าเป็นผู้ที่มีปัญญาเห็นภัยในวัฏฏะ เพราะฉะนั้นครูบาอาจารย์จึงบอกคุณต้องมีสังเวคะให้มากนะ ถ้าคุณไม่เห็นโทษของชาติชราพยาธิโสกปริเทวทุกขโทมนัสอุปายาส เห็นความเกิดเป็นทุกข์เห็นความแก่เป็นทุกข์นะเห็นชีวิตเป็นทุกข์การเวียนว่ายตายเกิดเป็นทุกข์ถ้าคุณยังไม่เห็นอย่างนี้ มันไม่มีพลัง เพียงพอที่จะออกจากทุกข์ คุณต้องเห็นทุกข์ เห็นโทษ นะ เห็นภัยของสังสารวัฏการเกิดแก่เจ็บตาย แล้วจิตมันจะมีกำลังที่จะพัฒนาตัวเองให้ถึงความพ้นทุกข์ นิปโกภิกขุปัญญาจะต้องมองเห็นภัยในวัฏฏะ ต้องเห็นคุณโยม ต้องฝึกต้องฟัง นะฟังคำสอนจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบ่อยๆบ่อยๆและพิจารณาตามนะทุกคนล้วนแต่มีเกิดแก่เจ็บตายมีทุกข์เพราะการเป็นอยู่หากิน นะมีทุกข์เพราะโรคภัยเบียดเบียนทุกข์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 เนี่ยพิจารณา สิ่งที่เขาไปรู้ตามความเป็นจริงว่านี่คือทุกข์ นะคุณโยมคือปัญญาที่รู้ นี่คือความโศกะปริเทวะพิ ร่ำไรพิไรรำพัน นะมีประการต่างๆจากความพลัดพรากจากความหวงแหนจาก นะสิ่งที่เคยได้รับและมันไม่ได้รับ อย่างนี้เป็นต้นนะนะ ต้องเป็นผู้ที่มีปัญญาเห็นภัยในวัฏฏะ นะโซอิมังวิชตเยชตังบุคคลเมื่อประกอบด้วยองค์คุณเหล่านี้แล้วเขาถึงจะถางรกชัด คือกิเลสตัณหาเหล่านั้นได้ นะพ้นจากวัฏฏะได้ เพราะฉะนั้นใน คัมภีร์วิสุทธิมรรคท่านจึงรวบรวมนะฮะ นะองค์คุณของบุคคลผู้ที่จะพ้นทุกข์ได้ไว้อย่างชัดเจนพร้อมกับบอกปฏิปทาที่จะให้ถึงข้อปฏิบัติเหล่านั้นได้ นะเริ่มตั้งแต่ธุดงคนิเทศ สีลนิเทศสมาธินิเทศนะปัญญานิเทศ นะเป็นต้นนะฮะ รวบรวมไว้อย่างบริบูรณ์ดึงมาจากพระไตรปิฎกทั้งหมด นะเป็นแนวทาง เรียกว่าวิสุทธิมรรคมรรคะแปลว่าหนทางวิสุทธิคือความบริสุทธิ์หมดจด หลุดพ้นคือพระนิพพานนั่นเองนะฮะ ฉะนั้นการจะรักษาแสง นะฮะเกี่ยวกับแสงนะเพราะอาตมาบอกว่ามันจะสามารถพัฒนาคนนั้นให้ถึงความเป็นติเหตุกะบุคคล นะฮะและมันจะสร้างความเชื่อมั่นในการปฏิบัติอย่างมากซึ่งตรงนี้เราจะต้อง อาตมาบอกตรงๆนะว่าหาครูบาอาจารย์ ที่แม่นยำในเรื่องนี้ นะฮะนะ แต่ถ้ามันยังไม่เห็นภัยในวัฏฏะ มันก็ไม่มีกำลังพอที่จะรักษาสมบัติของตัวเองหรอกนะฮะคุณโยม มันก็ยังเพลิดเพลินเพลิดเพลินเพลิดเพลินอยู่กับชีวิตอยู่กับการเกิดการแก่การเจ็บการตายนะเป็นมนุษย์ก็เพลิดเพลินกับมนุษย์เป็นเทวดาก็เพลิดเพลินกับเทวดานะเป็นยักษ์ก็เพลิดเพลินกับเป็นความเป็นยักษ์เป็นสุนัขก็จะเพลิดเพลินในความเป็นสุนัขเป็นเปรตก็จะเพลิดเพลินในความเป็นเปรตนะเป็นสัตว์นรกก็จะเพลิดเพลินในความเป็นสัตว์นรก นะเป็นอสุรกายก็จะเพลิดเพลินในอสุรกายเพลิดเพลินในภพภูมิสามสิบเอ็ด มาชาตินี้ได้เป็นมนุษย์ ถึงจะมีอัธยาศัย แต่ถ้าไม่มีสังเวคะ ไม่มีปัญญาที่จะพิจารณาความจริงตรงนี้ ก็ ไม่ได้เห็นนะฮะคุณโยมไม่ได้เห็น นะ อาตมาจึงบอกว่ามันน่าเสียดายมันน่าเสียดายนะฮะเราอยากจะมาช่วยคนพวกนี้แหละ นะฮะ อันต่อมานะฮะ พระอาจารย์อธิบายโดยย่อ นะ การที่เห็นแล้วก็รู้ ได้ยินแล้วก็รู้ คือแค่รู้ ไม่ตามไป อันนี้เพราะอะไรคืออะไร โยมเห็นหนังสือที่เขาเขียนแค่รู้เพียงแต่รู้แต่โยมไม่รู้ ไม่เข้าใจ ใช่ อาตมาก็ไม่รู้ <laughs> ไม่เข้าใจ <laughs> เพียงแค่รู้นะ มันเป็นสำนวนที่เขาพูดแนวกันนะนะอืมอืมอืม แต่ถ้าหากว่ามันเป็นการประพฤติปฏิบัติจริงๆนะฮะไอ้ตรงคำว่าสักแค่รู้เนี่ยมันก็ยังมีอยู่นะ นะสักแค่รู้สักแต่ว่ารู้ตรงนี้เนี่ย แต่มันเป็นชั้นของญาณระดับที่ค่อนข้างสูงหน่อยนะ นะกว่าความรู้สึกแค่ว่าสักแต่รู้เนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้ไม่ใช่ง่าย นะฮะ เดินเดินนั่งนั่งที่เราก็ว่าสักแต่รู้สักแต่นะมันก็เป็นเราพูดพูดไปเพื่อให้มันสบายใจมันก็ดีเหมือนกันนะมันก็ตัดอารมณ์ได้ดีเหมือนกัน นะฮะแต่สภาวะจริงๆของเขา นะ ที่เป็นแค่ที่เป็นตรงคำว่าสักสักแต่ว่ารู้สักแต่ว่าเห็นสักแต่ว่าได้ยินสักแต่ว่าได้กลิ่นสักแต่ว่ารู้รส นะสักแต่ว่าถูกต้องโผฏฐัพพะสักแต่ว่าคิดนึกปรุงแต่ง ไอ้ตรงสักแต่ว่าสักแต่ว่าตรงนี้เนี่ยมันคือตัววิปัสสนา ที่มีกำลังพอสมควร นะฮะ ของบุคคลที่ปฏิบัติมาอย่างถูกต้อง รู้เห็นรูปปรมัตถ์ตามความเป็นจริงแล้ว เห็น นามปรมัตถ์ตามความเป็นจริงแล้ว เมื่อรู้เห็นในรูปปรมัตถ์นามปรมัตถ์ตามความเป็นจริงจนกระทั่งนามรูปปริเฉทญาณเกิดขึ้นจากนั้นเห็นอะไรต่อไป เห็น ว่าสิ่งนี้เป็นเหตุแห่งรูปทั้งหลาย รูปเหล่านี้มีปัจจัยปรุงแต่งหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแบบนี้พวกนี้พวกนี้ นามพวกนี้มีปัจจัยปรุงแต่งหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าพวกนี้พวกนี้พวกนี้ เห็นนามรูปปริเฉทญาณ และรู้เหตุรู้ปัจจัยของนามรูปเหล่านั้นเป็น นามรูปปัจจยปริคหญาณ นะฮะ แล้วหลังจากนั้นไปอีกคุณโยม นะฮะ นะหลังจากนั้นไปอีก ทำไมล่ะ นะฮะเพราะการเข้าไปสักแต่ว่ารู้สักแต่ว่าเห็นสักแต่ว่าได้ยินนั่นน่ะ มันเป็นการรู้ที่เข้าไปทำลาย ความเป็นสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาแล้ว นะฮะ ไม่ถือเอา นิมิต อนุพยัญชนะใดๆ เนี่ย ไม่ถือเอาซึ่งนิมิตอนุพยัญชนะใดๆแล้ว เพราะเขารู้ตามความเป็นจริง ว่าเป็นรูปนาม ปรมัตถ์ รู้ทั้งเหตุปัจจัยของมันด้วย นะฮะ การรู้จากรูปนามปรมัตถ์ สงเคราะห์ลงในอริยสัจสี่ข้อไหน เรียกว่าทุกขอริยสัจ การรู้เหตุปัจจัยของเขา เป็นอริยสัจสี่ในข้อไหนข้อที่สองชื่อว่ารู้สมุทัยเหตุแห่งทุกข์ ปฏิบัติต่อไปอีก กว่าที่มันจะไม่ไปยึดถือเอา นิมิตอนุพยัญชนะว่านี่คือสัตว์บุคคล ว่านี่คือหญิงคือชายว่านี่คือสวยคืองาม นะคือสีแดงสีขาวชอบไม่ชอบ อะไรต่ออะไร อร่อยไม่อร่อยนะ กว่าที่สภาวะตรงนั้น จะเกิดขึ้นนะแค่สักแต่ว่ารู้โอ้โหไม่ไม่ใช่ง่ายนะฮะแต่เรามามาพูดกันได้ไหมเออได้ยินเอออย่าไปสนใจมันเลยนะสักแต่ว่าเห็นไปได้มันสบายใจดีนะคุณโยมนะฮะอย่างน้อยก็เป็นความความคิดที่ถูกต้องนะเป็นความคิดที่ถูกต้อง นะเป็นการใส่ใจที่ถูกต้องนะฮะ เอออย่าไปสนใจมันเลยได้ยินเสียงอย่างนั้นอย่าไปสนใจเลยใช่นะฮะสบายใจเราคิดอย่างนี้ก็สบายใจนะฮะก็ไม่ผิดกติกานะฮะ อันนี้ก็เล่าให้ฟังนะนะ จริงๆควรจะไป ถามคนที่เขาเขียนหนังสือตรงนี้นะฮะ อืมหมดเวลาหรือยังนะใกล้จะหมดแล้วเอาแค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะ อืม อืมก็ยังมีคำถามนะอ๋อ พบน้อยพบใหญ่ นี่น่าจะตอบไปแล้วมั้งนี่นะอาจารย์ที่สอนพาสวดมนต์นะฮะ ก็นะเอาเอาประมาณเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะฮะ อืม ประมาณเท่านี้ก่อนนะฮะ ก็ นะเมื่อเราได้ภาคเพียรศึกษานะฮะแล้วก็ปฏิบัติ นะ ในสิ่งเหล่านี้นะได้ยินได้ฟังอยู่เรื่อยๆนะฮะ นะ อาจจะเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างนะในบางส่วนบางสิ่ง หรือนะ นะ ขาดตกบกพร่องตรงไหนนะฮะเราก็ นะค่อยเรียนรู้เพิ่มเติมนะสอบถามครูบาอาจารย์นะศึกษาเพิ่มเติมได้นะฮะ ก็ขอการฟังนะที่เป็นไปด้วยชอบประกอบด้วยธรรม นะให้การได้ยินการได้เห็น นะที่เป็นไปด้วยชอบประกอบด้วยธรรมเหล่านั้นนะฮะ จงเป็นปัจจัย แห่งการหยั่งลงสู่ มนสิการที่ถูกต้อง นะเป็นปัจจัยแห่งการรู้แจ้ง นะในทุกสมุทัยนิโรธมรรค นะเป็นปัจจัยแห่งการตรัสรู้นะเป็นปัจจัยนะให้เราทั้งหลายถึงความพ้นทุกข์คือพระนิพพานทุกท่านทุกคนเทอญ